ขนมอะไรหรอ
สตรอว์เบอร์รี่ ลองสิ
หืม อร่อยจังเลยอ่ะ ทำยังไงหรอ
อยากรู้ใช่ไหม ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปเลย
ขั้นตอนในการทำครีมพายสตรอว์เบอรี่บลูเบอรี่จ้า มีวัตถุดิบดังนี้เลย วิปปิ้งครีมค่ะ แครกเกอร์ค่ะ แยมสตรอเบอรี่ค่ะ แยมบลูเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ เนยเค็มค่ะ นำแครกเกอร์ค่ะมาทุบให้ละเอียดเลยนะคะ ขั้นตอนแรก หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนที่2เราก็นำเนยมาละลายค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเลยค่ะ จะทำให้เนยไม่ไหม้นะคะ คนไปเลย แล้วนำเนยที่ได้มาผสมกับแครกเกอร์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผสมจนเป็นทรายเปียกนะคะ หน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็กดกดนิดนึงให้แครกเกอร์ติดกับถ้วยค่ะ แล้วเราก็มาตีวิปครีมค่ะ ตีวิปครีมเราเริ่มจากเบอร์ที่ต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปทีละเบอร์ค่ะ จะทำให้วิปครีมฟูค่ะ พอตีครบทุกเบอร์แล้วเราก็เอาออกมาตีมือค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็บีบวิปครีมค่ะ บีบวิปครีมให้ชิดกับขอบแก้วไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ค่ะ ใส่ไส้เขี่ยๆให้ดูน่ากินค่ะ ให้ติดกับขอบแก้วเหมือนกันนะคะ จะได้ดูน่ากินแยกชั้นสวยงามค่ะ แล้วเราก็ทำบลูเบอร์รี่ต่อค่ะ วนไปเลยจ้า แล้วเราก็ใส่แยมบลูเบอร์รี่ลงไปค่ะ แล้วก็เขี่ยๆให้ดูน่ากินนิดนึง ให้มันแยกชั้นให้ดูสวยงามค่ะ เสร็จแล้วจ้า ง่ายนิดเดียว เห็นไหมคะว่าขนมเราสามารถทำตามได้ง่ายๆ คนที่สนใจสามารถทำตามคลิปได้เลยค่ะ
คนที่สนใจสินค้านะคะ สินค้าของเรา ราคาเพียง 20 บาท ซื้อ 5 แถม 1 ค่ะ
ค่ะ คนที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ข้างล่างเลยค่ะ กดข้างล่างเลย ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย